แต่เขมรเรียกว่าเขตนะโยม ถ้าจังหวัดเนี่ยเขมรเรียกว่าเขตเขตพระวิหารคือจังหวัดพระวิหาร ดูสิโยมสามประเทศเรียกไม่เหมือนกัน เขมรเรียกว่า เขตพระวิหาร เปรียวิเฮียร์เปรียวิเฮียร์ เปรียคือพระวิเฮียร์วิหารเปรียวิเฮียร์ เปรียวิเฮียร์เราเรียกพระวิหารชัดเจนตรงตัว นี่เลี้ยวซ้ายใช่ไหม เลี้ยวซ้ายจะไปท่าเรือเตรียมตัวข้ามได้แล้วโยมตอนข้ามมาพุทโธพุทโธ โยมนี้ก็ท่องคาถาเหมือนเดิมนะโยมท่องคาถาแทนชนไทยทั้งหมด จะข้ามดอนละ เนี่ยรถตู้คันนี้เรียกว่าขวามือเนี่ยดอนปากเซดอนโขงรถตู้คันนี้ ปากเซดอนโขงวิ่งไกลเหมือนกัน เนี่ยจะไปท่าเรือตรงดิ่งเลยไปท่าเรือเลยโยม เราจะนั่งเรืออ้อมเกาะเกาะนี้ยังเป็นของลาวอยู่เลยเกาะนี้ไปก็จะเป็นของเขมรโยมจำไว้นะ เกาะข้างหน้าก็ยังเป็นลาวอยู่ เลยเกาะนี้ไปก็จะเป็น ดินแดนของเขมรจังหวัดพระวิหาร แล้วจังหวัดพระวิหารเนี่ยเลยไปนิดหนึ่งตรงนี้ก็จะมี ปราสาทเกาะแกโยมจำชื่อนี้ไว้นะปราสาทเกาะแกเป็นปราสาทที่เพิ่งจะ เริ่มบูรณะมีลักษณะคล้ายกับปราสาทอินคา หรือว่าเดินไปดีกว่ามั้ง ฮะ หาที่จอดนะแล้วเดินไป เดินไปใครถือของก็ถือนะเอาป้าลงโลด อย่าลืม เอาของไปทำบุญด้วยไปทำบุญที่วัดเขมรก่อนขันแล้วก็ผ้าห่มพระพุทธ ผ้าเจอเจ็ดสี เอาลงเลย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  รีบลงรีบลง ก่อนนั้นก็เอาลงก็ลงก่อนเดี๋ยวเอาโอ้มุ่มเร็ว เดินไปก็จะนั่งเรือข้ามไปเขมรตอนนี้เป็นประวัติศาสตร์เราแล้วข้ามเขมร อย่าขวางทางนะอย่าขวางลงอย่ารถเข้าออกตลอด เรื่องของไปทำบุญ แบงค์20เตรียมมาเยอะๆ
ตอนนี้เราก็จะได้เดินทางสู่ท่าเรือนะครับ ท่าเรือเขมรเรียกกำปงนะครับ กำปงแปลว่าท่านะครับ เกาะเนี่ย เขาคืนให้ ประเทศลาวหมดนะครับ เดี๋ยวรถหกล้อมานะครับ
ช่วงเบี้ยได้
เขาทักทายกันนะครับ นะครับ ETL นะครับสัญญาณโทรศัพท์นะครับ บ้านเมืองแสบนะครับผม บ้านเมืองแสบ จะอยู่ในประเทศลาวอยู่นะครับ ส่วนแสนก็จะเป็นของประเทศกัมพูชา ระหว่างข้ามเราก็ต้องสวดมนต์แผ่เมตตานะครับเพราะว่าเราจะเข้าไปสู่อีก ประเทศหนึ่งนะครับ ในทริปนี้นะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงริมแม่น้ำโขงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเพิ่งจะข้ามแม่น้ำโขงมา เมื่อสักครู่นี้นะครับ แม่น้ำโขงเป็นอะไรที่กว้างขวางมากนี่เป็นอีสานใต้นะครับกำลังจะเข้าสู่ประเทศ กัมพูชานะครับ หรือประเทศคัมโบเดีย นะครับเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นนะครับ เมืองแสนเมืองแสบเป็นพี่น้องกันนะครับ เราจะไปสร้างความเจริญให้ที่นู่นนะครับโดยคณะธรรมยาตรา watintaram บางยี่เรือนะครับ กรุงเทพ นะครับ คณะเรากำลัง เดินมา จากทางฝั่งนู้นนะครับ เป็นภาพที่ งดงามมากเป็นภาพที่สง่างามนะครับของพวกเราชาวพุทธ ซึ่งเราเป็นคนไทยนะครับ กลุ่ม หนึ่งนะครับเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ว่ามีความ รักในพุทธศาสนามีจิตศรัทธานะครับรวมตัวกันนะครับไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดง รุ่นมาด้วยกันพร้อมใจกันนะครับ นะครับค่อยๆเดินมาแล้วนะครับ ช่วยกันนะครับ เมื่อผู้หญิง เด็กหรือว่าคนแก่นะครับมาด้วยกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือถือกันมานะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือข้ามเกาะนี้นะครับ กำลังเดินไปด้วยความสงบนะครับ และกำลังจะข้ามไปและก็สวดมนต์ไปพร้อมกันเป็นวัฒนธรรมไทยที่ดีนะครับ การไปที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ควรที่จะแผ่เมตตานะครับ เพราะว่า มารนะครับจะได้ไม่สามารถที่จะมาผจญเราได้มาขัดขวางเราได้ การทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีอุปสรรคมากมายนะครับ แต่ถ้าเรามีการแผ่เมตตาเราก็จะผ่านพ้นไปด้วยความ สะดวกสบาย นะครับ